ก่อนอื่นนะครับ อันนี้ผมจะใช้เป็น สำหรับผ้าวูลนะครับ ผมจะใช้เป็น อันนี้เป็นใยสังเคราะห์ นะครับ ใยสังเคราะห์ใช้ประมาณนี้นะครับ ยืดนิดนึง นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งรีดโค้งเนาะ ความกว้างก็ประมาณนิ้วนิ้วหนึ่งถึงนิ้วหนึ่งสี่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนิ้วหนึ่งสี่ ประมาณนี้กำลังสวย แล้วก็ใช้ผ้านะครับ เป็นผ้ารองอีกชั้นหนึ่ง เป็นเขาเรียกว่าผ้ารองหัวแขน อันนี้เป็นใช้แนวเฉลียงนะครับ เป็นผ้าแนวเฉลียง ความกว้างก็ประมาณหนึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วหนึ่งสี่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ผมจะตัดคร่าวๆ นะครับ ความยาวก็ให้เท่ากัน กับใยสังเคราะห์ชิ้นนี้นะครับ พอได้สองชิ้นแล้วก็จะไปเย็บนะครับ วิธีการเย็บเราก็ เย็บทีละชิ้นนะครับ อ่า เอาผ้าไว้ด้านบนนะครับ เย็บประกบกันก่อน เย็บไปหนึ่งตีนผีนะครับ ความกว้าง อันนี้ปรับได้ห่างนิดนึง อันนี้ไม่ต้องดึงหรือว่าอะไรเลยนะครับ เย็บธรรมดาธรรมชาติไปเลย เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ เราจะไปรีดโค้งก็ได้หรือไม่รีดก็ได้ ใช้มือรีดโค้งก็ได้นะครับ นี่ ใช้มือดัดให้โค้งนิดนึง ดัดพร้อมผ้าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว แขนที่เราเนาเสร็จเมื่อกี้นะครับ เราก็เอามาเย็บ เย็บด้านไหนก่อนก็ได้นะครับ ให้เอาฝั่งที่เป็นแขนเสื้อเนี่ยขึ้นข้างบน นะครับ ปักเข็ม ได้ห่างเกินไป อันนี้ปรับได้ถี่นะครับ ได้ถี่ปกติ ก็ เย็บหนึ่งตีนผี เย็บให้กินเส้นได้เนานะครับ เสร็จแล้วก็เอาชิ้นผ้าวางตรงลงไปอย่างนี้ เอาเอาผ้ารองวางลงไปอย่างนี้ เอา เอาแผ่นผ้าไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ค่อยๆเย็บหนึ่งตีนผีไปเรื่อยๆอย่างนี้ อ่าเย็บไปเรื่อยๆนะครับหนึ่งตีนผีประคองไปเรื่อยๆไล่ ไล่ผ้าให้สวย อันไหนที่ไม่ค่อยมันที่มันเยอะเกินไปเราก็ตัดทิ้งนะครับให้เหลือประมาณหนึ่งตีนผี ประมาณนี้ เราก็มาเช็คดูว่าเราเย็บไป มันเป็นจีบเป็นอะไรไหม อ่าอันนี้ได้นะครับไม่เป็นจีบ เสร็จแล้วก็เย็บด้านนี้ต่อ ด้านนี้เหมือนกันก็เอาฝั่งที่เป็นแขนเสื้อขึ้นข้างบน นี่ทุกคน อันนี้เป็นเทคนิคในคอร์สเลยนะครับเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เย็บไปเรื่อยๆเหมือนกันกับข้างนั้นนะครับนี่ เย็บไปเรื่อยๆ นี่ครับเย็บ อ่าแค่นี้เองง่ายๆนะครับ ตะเข็บถ้ามันกลัวหนาเราก็ตัดทิ้งนิดนึง เสร็จแล้วเราก็ใช้ หนุนไหล่นะครับ อันนี้เป็นเสื้อผู้หญิงนะครับเราจะตัดทิ้งเราจะตัดออกไปนะครับให้เหลือเอาเฉพาะกันด้านใน เสร็จแล้วก็แบ่งครึ่ง
ฝรั่งคือว่าหนุนไหล่สีขาว
ก็จับครึ่งอย่างนี้นะครับ วางไปที่ตะเข็บ นี่ ก็เย็บอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็เกียน เผื่อประมาณนี้นะครับ อ่า ผมจะใช้เทคนิคการ กัดเข็มหมุด นะครับกัดหนุนไหล่ไว้ เสร็จแล้วก็เอาอีกข้างหนึ่งมาเย็บเลย อันนี้ผมจะทำแบบเร็วๆเนาะ ก็เย็บเข้าไปนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็เกลียนทิ้งเกลียนเกลียนออกไปให้เหลือประมาณหนึ่งสี่ประมาณนี้นะครับ ความหนาประมาณนี้ เสร็จแล้ว ก็พลิกขึ้นมา แล้วก็ ผมจะใช้เทคนิคนะครับกัดเข็มหมุดนะครับ อ่าพอกัดเสร็จแล้วก็จะเย็บล็อก เป็นการมัดมัดหนุนไหล่ มัดหนุนไหล่ไว้นะครับให้ติด นี่ เพื่อไม่ให้หนุนหนุนไหล่นะครับมันดิ้น
เวลาลูกค้าเอาไปซัก
เวลาลูกค้าเอาไปซักเวลาเขา เอาไปใช้งานนะครับเวลาเขาเอาไปซักเอาไปใส่นะครับหนุนไหล่จะได้ไม่ดิ้นหนุนไหล่จะได้อยู่ที่เดิมนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องหนุนไหล่หลุด เสร็จแล้วก็อ่ะเข็มหมุดออกไป